คุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับ
ใช่ไหมคะคุณหมอ
คุณมี่ใช่ องค์การอนามัยโลกให้เป็นผลไม้แห่งปีมาสองปีซ้อนกันละ
เหมือนครองแชมป์
เออของแชมป์
<chuckles> สองปีซ้อน
เออสองปีก็แนะนำให้ประชาชนเนี่ย
เออ ทานใช่ไหมคะ
ทานกันเพราะว่ามันมีหนึ่งวิตามินซีเนี่ย
อืม
ที่เรากินแอปเปิลเนี่ยนะในน้ำหนักเท่ากันเนี่ยเชื่อไหมว่าอันนี้เนี่ยจะมีวิตามินซีมากกว่าถึงสิบสามเท่า
เดี๋ยวนะคะ
ก็ก็สมมติเราเรากินแอปเปิลลูกหนึ่งเนี่ยได้วิตามินซีเท่ากับลูกแป้งแอปเปิลลูกหนึ่งนะ
สัดส่วนเท่ากันแต่มันต่างกันถึง
อ่าแต่เราเรากิน
สิบสามเท่าเลยเหรอคะคุณหมอ
มะละกอเนี่ยชิ้นหนึ่งขนาดนี้นะ
อ่ะ เปรียบเทียบ
เราได้วิตามินซีจากอันนี้สิบสามเท่าของนี้เหมือนกินลูกแอปเปิลสิบสามลูกนะ
โอ้โห
กินมะละกอเท่านี้เท่ากับกินแอปเปิลสิบสามลูกในการในเชิงวัดวัดวิตามินซี
ค่ะ อันนี้เป็นข้อมูลที่รวบรวมมา
แล้วก็ อีกน่าน่าทึ่งมากก็คือวิตามินซีในนี้เนี่ยมันจะมากกว่ากล้วยน้ำว้าเนี่ยถึงเจ็ดเท่า
โอ้โห
เออว่า ก็นอกจากเรากินกล้วยน้ำว้าเราเราต้องกินมะละกอเลยนะแล้วก็ถ้าพุบเปรียบเทียบกับเชอร์รี่ก็แปดเท่านี่ไม่น้อยนะแล้วนอกจากว่าเขาจะมีวิตามินซีมากกว่าหลายอย่างแล้วนะถ้าเปรียบเทียบตัวที่ที่สำคัญมากคือวิตามินเอ
ค่ะ
ที่เกี่ยวกับสายตานะอ่าก็คือเขาเขาจะมีวิตามินเอเนี่ยมากกว่าแอปเปิลที่สิบแปดเท่า
อืมสายตาดี โอ้โห
เออแล้วก็กินเท่ากล้วยประมาณใกล้เคียงกันวิตามินเอใกล้ๆกับกล้วยกับแตงโม
ฟังแค่นี้ก็ประโยชน์เขาดูมากนะคะคุณหมอ
อ่า แล้วแล้วก็ถ้าเทียบกับสับปะรด
เอายังไม่หมด
เขาเทียบสับปะรดเขามีวิตามินเอมากกว่าสับปะรดสิบเท่าเลยอ่าแล้วที่สำคัญคือเขามีวิตามินเคสูง
ค่ะ
วิตามินเคในการห้ามเลือด
อืม
มากกว่าสับปะรดถึงสี่เท่ามากกว่ากล้วยถึงห้าเท่า
ค่ะ
แล้วที่ตัวที่เป็นพระเอกของเขาเลยนอกจากวิตามินที่ C A K แล้วเนี่ยเขามีแคโรทีนอยด์คือเบต้าแคโรทีนกับไลโคปีนเนี่ยเป็นแคโรทีนอยด์เนี่ยเขามีไลโคปีนเนี่ยสองพันเท่าของผลไม้นู่นเลยนะเขามีมากมายก่ายกองเลยนะแคโรทีนเนี่ย
วันนี้แบ่งให้เห็นเลยนะคะให้ชัดเลย
นั้นเขา สองพันเท่าเลย แบ่งเลยนะ <laughs> อย่างเงี้ย
<laughs> โซนนี้
แม้กระทั่งไอ้ไอ้สีนี้นะที่ว่าโอ้มีเบต้าแคโรทีนมีแอนโทไซยานินเยอะนี่นะไอ้สีนี้มันปนปนระหว่างไลโคปีนเบต้าแคโรทีนนะแล้วก็มีเอ็น
ค่ะ อันนี้สู้ได้ไหมคุณหมอสู้ได้ไหม
มันกินนี้นี่สองพันลูกเท่ากินนี้นี่หนึ่งชิ้นเท่ากัน
โอ้โห
แล้วเราก็เลือกเอาแล้วกันถ้าเราต้องการต้านมะเร็ง
ค่ะ
ลำไส้โดยเฉพาะผู้ชายเนี่ย
ค่ะ
ถ้ากินนี่แล้วนะมะเร็งต่อมลูกหมากจะ
อืม
เรียกว่าลืมมันไปเลยเลย
คือคุณหมอคะ ฝั่งนี้ที่คุณหมอพูดเนี่ยก็คือเป็นของกรณีที่มันสุก
ไลโคปีนเยอะมาก ถูกถูกทีนี้ถ้ามันห่ามเนี่ย
อ่า เนี่ย
มันดิบเนี่ย
ถ้ามันดิบ
มันก็จะมีไลโคปีนยังไม่เกิดมันมีน้อยมีมีแต่มีไม่เยอะนะ
มีแต่ไม่เยอะ
แต่ ทีนี้แต่ตัวตัวดิบเนี่ยมันมีประโยชน์ก็คือเขามีเพคตินอยู่เยอะ
เออ
แล้วก็พวกเพคตินนี่เวลาไปใส่เนื้อสัตว์มันย่อยหมดนะ
เหรอคะอ๋อส่วนใหญ่เขาจะเอาไปหมัก
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปหมักกับเนื้อใช่ไหมคะหมักเนื้อ
ไปหมักหมักอ่าใช่ใช่แล้วก็มะละกอดิบมาทำชา
ทำชาได้ด้วย เออ
ทำชาได้ด้วยซึ่งมีประโยชน์ในการล้างลำไส้เยอะ
ค่ะ
สรุปแล้วก็วิตามินเอวิตามินซีเยอะมาก สิบสาม เท่าแอปเปิลเพราะฉะนั้นป้องกันหวัดแน่นอน
ค่ะ
เหมาะสำหรับช่วงโควิด วิตามินซีวิตามิน เอ วิตามิน เค ไลโคปีนมาหมดครบเลย
อืม
แล้วยังมีแคลเซียมเยอะ
ค่ะ มีประโยชน์
นักฟุตบอลตอนนี้นะฮะปวดเข่านักวิ่งปวดเข่าปวดข้อผู้หญิง
<chuckles> อา ค่ะ
เลือดไปลมมาวิเอสโตรเจนต่ำแคลเซียมต่ำอารมณ์ไม่ดีก็กินนี่แคลเซียมจะเพิ่มแคลเซียมไป
อารมณ์ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ช่วยได้ ค่ะ
บางทีเขาก็เอามันมา ปั่นกับนม
ค่ะ
แล้วมามาสหน้า
ใช่ค่ะ เห็นหลาย
อ่ะ
ๆ ผลิตภัณฑ์นะคะที่มีมะละกอเนี่ย เขาบอกว่าเอาไปเป็นทั้งสารสกัด แล้วก็ส่วนผสม
เอาไปมาสหน้านะ
เออ
แล้วผิวพรรณก็งาม
ค่ะ
แนะนำวิธีซื้อกันนิดหนึ่งลืมไปเลย
คุณหมอ อยากรู้มาก ๆ เลยเวลาเราไปเดินตลาด หรือว่า เอ๊ะ อยู่บนต้นแล้วคุณหมอขนาดไหน
เออ
หรือประมาณ หรือรูปแบบไหนต้องเอาลงมากิน เอาลงมาทานได้
คือ มะละกอทุกอย่างเลยนะถ้าผิวมันเริ่มเรียบ
ค่ะ
แล้วร่องมันหายนะ อันนี้แก่ละ
อันนี้
ก็เริ่มดูสีมัน
มน ๆ แล้วนะ
สีมันเริ่มเปลี่ยนจากสีเขียวมาเป็นสีเขียวอ่อน
ค่ะ
แล้วเริ่มมีจุดเหลืองๆนิดนึงอันนั้นแก่เก็บได้ละ
อืม อืม
อย่ารอให้มันสุกนะเดี๋ยวมันจะเป็นแผลแบบนี้มันจะมีแมลงมากัดแล้วก็มันก็แทกเบียดกันเนี้ยมันก็จะกระแทกเบียดกันแล้วมันก็จะเป็นรอยช้ำเน่านะ
มันจะมีรอยช้ำอ๋อค่ะ
ช้ำเน่าแล้วเดี๋ยวมันก็จะเน่าโดยเชื้อราจะเข้าไปมันเสียเลยกินไม่ได้เดี๋ยวท้องเสียมะละกอเวลาเราไปซื้อเนี่ยนะกรุณาเลือกขั้วอย่าให้อย่าให้มันเปลี่ยนสีนะอันนี้ยังดี
ค่ะ ค่ะ ต้องสังเกตก่อน
ถ้า ขั้วนี่มันยังไม่เปลี่ยนสีนะเนี่ยอย่างเงี้ยขั้วขั้วยังไม่เปลี่ยนสี
อืม ค่ะ
เนี่ยยังเขียวอยู่นะถ้ามันแห้ง อย่างนี้มันจากต้นมาเจ็ดวันแล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้
คือจะรู้ได้เลยนะคะว่าเขาเขาทิ้งต้นมาอืม
เออมันอย่างเงี้ยมันไม่ไม่ได้แล้วแล้วเราซื้ออย่างนี้ไม่ไม่ซื้อแล้วนะ
ค่ะ
ซื้ออย่างนี้เนี่ยวันเดียวเน่าละ แล้วเวลาไปซื้อมะละกอนี่เลือกลูกหนักๆนะ
หมายถึงว่าน้ำหนักถ้าสมมุติเราเทียบ
โอ้โหนี่หนักลูกนี้นี่ดีมากเลยแข็งทั้งใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งยาวกว่าแล้วก็น้ำหนักดีกว่าเลือกลูกนี้
เอาตัวนี้
<laughs> เหมือนลูกนี้ก็เหมือนกันเราเวลาซื้อนะ
ค่ะ โอเค
ทีนี้เมื่อกี้น้องมี่ถามว่าแล้วเวลาซื้อมาทำยังไง
ค่ะ
ทีนี้มันลูกใหญ่อย่างนี้กินบ้านเดียวสามคนก็ไม่หมดเวลาหั่นมาเราหั่นมาสำหรับคนกินคนหนึ่งคำประมาณนี้หรือว่าก็หั่นมาชิ้นหนึ่งก่อนกินก่อน
อันนี้คือแบ่งเป็น เป็นสามส่วนได้อ๋อ
อ่าชิ้นหนึ่ง อ่า
สอง ส่วนก่อน
เอาแบ่งเป็นสองส่วนก่อนเพื่อที่จะได้กินนี้ก่อนแล้วอันนี้ก็เก็บใส่ตู้เย็นแล้วก็เอาฟิล์มมาปิดนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วพรุ่งนี้จะมากินก็หั่นในที่ติดฟิล์มออกไปหน่อย
อืม ค่ะ
อ่าก็ใช้ได้แล้วจะได้ไม่เสียทั้งลูกนะการหั่นมะละกอที่ดีเนี่ย คือ เราล้างเปลือกให้เสร็จก่อนที่จะหั่นนะ
ค่ะ
หั่นเสร็จแล้วห้ามล้างน้ำเลยนะ
อืม อันนี้เป็น เป็นเทคนิคเลยไหมคะคุณหมอ?
เป็นเทคนิคเลยถ้าล้างน้ำแล้วมันจืดชืดแล้วก็บางทีมันสกปรกแล้วไม่อร่อยเลย
บางทีมันดูแฉะ ๆ อะ
มันจืดชืดแล้วมันช้ำ
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเราดูนะอย่างลูกลูกนี้นะขนาดนี้นะผมจะหั่นออกเป็นอย่างเงี้ยกำลังเป็นคำนะแล้วจะหั่นออกเป็นสี่หรือเป็นหกแล้วแต่ความใหญ่ของมะละกอ
ค่ะ
เคล็ดลับเลยสุดยอดเลยวิตามินซีไม่ใช่นะเราต้องการให้รสมันแหลม
ตอนแรกก็สงสัยคุณหมอเอามะนาวมาทำไมอะ
เออมะนาวมา ก็บีบใส่มะละกอเลย นี่แหละคือของอร่อยอร่อยอร่อยเลยมันจะตัดความหวานแบบให้มันออกเปรี้ยวแหลมเลยนะหวานแหลมเลย
ค่ะ
แล้วก็ได้วิตามินซีด้วยอันนี้ผมจะลองน้องมี่ลองชิมดูสักชิ้นหนึ่งนะ
ได้เลยค่ะคุณหมอ
นะ โอ้โห
ได้ความเปรี้ยวของมะนาวแล้วก็ความหวานของมะละกอสุก
โอ้หอม หอมมากเลยนะ
สดชื่นคุณหมอสดชื่นค่ะ
ก็สดชื่นเลยทันทีขึ้นมานะดีกว่ากินมะละกอเปล่าๆแน่นอน
อันนี้ขนาดไม่ได้แช่เย็นนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็เราก็กินแบบคุณภาพนะฮะ
ค่ะ
ก็ก่อนจบนะฮะก็ฝากมะละกอไว้ในดวงใจท่านนะ เป็นผลไม้ตัวที่สองที่ผม พยายามแล้วบอกให้พวกเราปลูกกินกันเพราะกรม สมเด็จ พระเทพ ได้บอกให้พวกเราไปช่วยชาวเขาเด็กโรงเรียนชาวเขา ให้ ปลูกกล้วย ปลูกมะละกอปลูกฟักทอง
ค่ะ
แล้วก็ปลูกผักกินกันอันนี้จะช่วยให้สุขภาพแข็งแรงสู้โรคได้มากมาย
อืม
ก็ฝากไว้นะครับ
ค่ะวันนี้ได้ทั้งเรื่องของเคล็ดลับการเลือกมะละกอการทานมะละกอที่สำคัญประโยชน์ของมะละกอทั้งมะละกอสุกแล้วก็มะละกอดิบที่คุณผู้ชมจะหาได้ในทั่วไปนะคะคู่ครัวไว้นะคะได้ประโยชน์แน่นอนนะคะคุณหมอขอบคุณมากๆนะคะวันนี้ที่ให้ความรู้นะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย คิว พี สิ่งดีๆเพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด